เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวมากความสามารถนะคะสำหรับดา เอ็นโดรฟินค่ะที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศเปิดค่ายเพลงเป็นของตัวเอง
ทีนี้มันมีเรื่องของลุคมีแฟชั่นพี่เดียเขามาหว่านล้อมยังไง
ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยกับทางทีมข่าวนะคะว่า พอได้ลองทำก็สนุกดี ตอนนี้เริ่มค้นหาศิลปินแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อค่ายเพลงเลย เพราะว่าเจ้าตัวรู้สึกว่าต้องเป็นชื่อที่ฟังแล้วจำได้ง่าย ตอนนี้จึงยังไม่ได้ตั้งเพราะว่าต้องเลือกให้ดีที่สุดค่ะ พร้อมกับอัปเดตงานเพลงนะคะว่าแต่งไว้หลายเพลง แค่รอช่วงที่เหมาะสมถึงจะปล่อยออกมาให้ฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับผลงานเพลงของพี่ดาอัปเดตหน่อยค่ะว่าต่อไปอ่ะจะมีเตรียมเพลงหรือยังคะพี่
ค่ะ ก็ตอนนี้ทำเพลงเก็บเอาไว้ในสต็อกเรื่อยๆนะคะ คือก็ต้องดู timing ดูสถานการณ์ แล้วก็ดู จริงๆเราก็อยาก cheer up คน จริงๆการเป็นศิลปินนะคะ การที่เรา launch เพลงออกมาเรื่อยๆอ่ะ มันก็เหมือนเราทำหน้าที่ในมุมที่อาจจะผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ อมยิ้มได้ในช่วงเวลาหนึ่งของวันที่จะต้องผ่านไปให้ได้ บางทีได้ list เพลงดีๆมาเปิดตอนแบบทำงานแบบเบื่อๆมันก็ช่วยได้เยอะนะคะ ตัวเราเองก็เขียนเก็บไว้อันไหนที่เหมาะกับการปล่อยในช่วง
ค่ะ
timing ไหนก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง นอกจากนั้นก็ ตอนนี้ก็คือพยายามจะหาน้องๆหลายๆคนอีกค่ะคือที่เราสนใจว่าน้องๆจะมีประสบการณ์แล้วก็มี
อืม
talent ที่สามารถจะไปต่อได้ ตอนนี้เราก็แบบ
อืม
แอบ run business เล็กๆอยู่
ก็ตอนนี้เหมือนหาน้องๆที่จะเข้ามาร่วมในค่ายเพลงของพี่ดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ก็ เดี๋ยวชื่อค่ายเพลงจริงๆของตัวเองเนี่ย จะมาบอกอีกทีนึงนะคะสำหรับชาว True นะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นแมวมองไปก่อนนะคะ คือใครๆน้องๆคนไหนที่เรารู้จักแล้วเราคิดว่าน้องๆคนนี้มีความสามารถ เราก็จะขอลงแรงลงไอเดียเพื่อที่จะแบบเหมือนปั้นน้องต่อ เพราะว่าเราก็อยากให้มีแบบศิลปินใหม่ๆ ความสามารถดีๆออกมา entertain คนฟังอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชื่อค่ายเนาะพี่ดา
ตอนนี้มันชื่อค่ายนี่แหละสำคัญค่ะ หลายคนก็เชื่อว่า <laughs> เวลาจะตั้งอะไรเนี่ยมันต้องตั้งดีๆมากเลยนะคะ ก็เลยต้องคิดนานนิดนึง
อืมมีไปดูหมอหรือว่าดูเอาฤกษ์เอาอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
นั่นน่ะสิ ใครทราบนะคะ รายละเอียดนะคะ ถ้าเกิดวันจันทร์นะคะ ตอน5โมง ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่เคยดูเลยค่ะ เอาแค่พูดออกมาแล้วมันชอบก็พอ
เออ ไงบ้างคะพี่พอมาทำค่ายเองแบบเนี้ยมันยากไหมคะ
ดาว่าสนุกดีนะคะ คือ มันเหมือนแบบเราเป็นนักเรียน นักเรียนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไป intern ใช่ไหม พอไป intern ปุ๊บเราได้ประสบการณ์ดีๆ ได้ข้อดีข้อเสียหรือปัญหาควรทำไม่ควรทำอะค่ะ มันเหมือนแบบ ทั้งการที่เราเคยอยู่ค่ายมาก็ทำให้เราเรียนรู้ด้วยนะคะ พอออกมาจัดการบริหารงานเองเนี่ย มันก็ อะไรที่ควรทำและไม่ควรทำ มันเหมือนเราก็รู้มากขึ้น แล้วก็แบบมันค่อนข้างจะแบบระวังได้มากขึ้นนะคะ มันเหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว ก็ตอนนี้ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกก่อนนะคะยังไม่ถึงกับเป็น business มากมายขนาดนั้นใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ดาค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ